ค่ะวันนี้ก็ เป็นคลิปแรกนะคะ จะมาสอนการทำกราฟิกใน PowerPoint นะคะ เป็นกราฟิกง่ายๆนะคะ ที่ มีทริคแค่ไม่กี่อย่างเอง มีเทคนิคนิดนิดนิดหน่อยนะคะ ที่จะทำตรงนี้นะคะ วันนี้จะมาสอนการทำตัวนี้ค่ะ อ่า มันจะเห็นเป็นรูปเครื่องจักรอย่างนี้นะคะกำลังหมุนอยู่เลยนะคะ ก็วันนี้จะมาสอนทำตัวนี้กับตัวนี้ค่ะด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะลูกกลมๆกำลังวิ่งนะคะ อันนี้ทำจาก PowerPoint นะคะ ไม่ได้ไปทำมาจาก ที่อื่นแล้วเอามาแปะลงแน่นอนนะคะ ไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่นอน นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าเราทำกันยังไงนะคะ ค่ะก็ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวทำเอาไว้ก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อลดระยะเวลาการสอนนะคะ มา ตัวรูปแบบตัวนี้นะคะ เราหามาจากไหน ไม่ได้ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่ายังไงนะคะ ตัวนี้เราหามาจากใน PowerPoint เลย วันนี้ที่สอนนะคะ ทุกอย่างอยู่ใน PowerPoint ทั้งหมดไม่มีการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งนั้นนะคะ เป็นทริคง่ายๆค่ะ มาที่ภาพตัดปะนะคะ มาที่แทรกนะคะ แทรกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่ภาพตัดปะค่ะ เราจะได้ตัวนี้นะคะขึ้นมา ทีนี้ตรงนี้เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรนะคะ ให้มันว่างๆไว้แล้วก็กดคำว่าไปค่ะ เราจะเราเราก็เลื่อนลงมาหานะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ มันจะอยู่ตรงพวกเครื่องมืออุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอตัวนี้นะคะ ก็ให้คลิกนะคะ มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะคะ มันชื่อว่าเฟืองค่ะพอคลิกก็ออกตัวนี้มานะคะ มันจะออกมาเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้ไม่ต้องคลิกนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวทำแล้ว นะคะ ทีนี้เราทำยังไงให้มันเป็นแบบนี้ล่ะ ง่ายๆค่ะ เมื่อก่อนเปรี้ยวก็นั่งหาเหมือนกันว่า เอ้ย มันทำยังไงว่ามันถึงจะเป็นใช้เวลานานมาก จนรู้ว่า ให้มาที่รูปแบบค่ะ คือคลิกที่ตัวมันก่อนนะคะ ที่ตัวนี้ค่ะ ให้มาที่รูปแบบค่ะ จากตอนแรกเราอยู่คำว่าแทรกใช่ไหมคะ ให้มาที่รูปแบบค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ เห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เรายังไม่ทำนะ เราแค่เอาไปชี้ เห็นไหม ก็คลิกค่ะ คลิกนะคะ ตรง นี้คือลักษณะรูปร่างนะคะ ให้คลิก พอคลิกเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะแยกมันออกมาจากมัน แล้วเราจะแยกมันออกมายังไง อย่างเงี้ยเห็นไหม แยกออกมายังไง มันก็ยังอยู่เป็นโซนเดียวกัน ถูกป่ะ อยู่ในสี่เหลี่ยมอันเดียวกันนี้ อ่า เราก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็ จัดกลุ่มนะคะ มาที่คำว่ายกเลิกการจัดกลุ่มค่ะ เหตุผลที่ว่าเราต้องยกเลิกการจัดกลุ่มนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรา ไม่ยกเลิกการจัดกลุ่ม พวกนี้ค่ะ เฟืองตัวนี้มันจะไม่หมุนนะคะ หรือถ้าหมุนมันจะ หมุนแบบทางภาพทั้งหมดเนี่ยค่ะ หมุนวนรวมกันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันหมุนยังไง นะคะ เนื่องถ้าเกิดเรายังจัดกลุ่มกันอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะว่ามันหมุนยังไง มันจะหมุนอย่างนี้เลย เนี่ย คือ คือมันจะไม่หมุนเหมือนภาพแรกนะ มันจะไม่หมุนเหมือนตัวนี้นะ เนื่องจากว่าเราจัดกลุ่มเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิกการจัดกลุ่มออกไปก่อนนะคะ แล้วเฟืองตัวนี้จะไม่มีการจัดกลุ่มเด็ดขาดนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้เฟืองมาแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำให้มันเป็นแบบให้มันกลม อ่ะ นะคะ ซึ่งตรงนี้เปรี้ยวทำเอาไว้แล้วนะคะ ทำให้มันกลมนะคะ ใช้อันเดียวก็ได้ค่ะ อันที่เหลือก็ลบทิ้งไปนะคะ ทำให้มันกลม อ่ะ มันกลมแล้วหรือยัง ดูดิ กลมแล้วยังอ่ะ อ่ะ กลมแล้วแหละนะคะ มันกลมนะคะ แล้วเราก็มาที่รูปแบบอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะมาเลือกความหนาของขอบมันนะคะ เห็นไหม นะ มันเห็นไม่ชัด แป๊บนึงนะ คือถ้าเกิดเราอยากให้มันกลมอ่ะ เวลาเราขยายหรือว่าเราอะไรอ่ะ ให้กดชิปค้างไว้นะคะ มันจะกลม สี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยจริงๆนะ ก็ มาที่นี่ค่ะ เส้นกรอบรูปร่างนะคะ แล้วก็มาที่น้ำหนัก เราจะเลือกให้มันหนายังไงก็ได้ค่ะ ให้มันหนาสุดๆ หรือว่าให้มันแบบบางๆ ไม่หนามากเงี้ย ฉันชอบแบบบางๆอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ก็เลือกนะคะ เปรี้ยวเลือกตัวนี้ ให้มันบางๆนะคะ มันจะได้เห็นลายเส้นนะคะ ทีนี้พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ เราก็มาปรับให้มันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเล็กให้มันใหญ่นะ เออ แล้วก็มาเรียงอย่างเงี้ยค่ะ เรียงตรงมุมหรือว่าจะไปเรียงส่วนไหน ส่วน ส่วนใดส่วนหนึ่งของ อ่า ภาพนิ่งก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ พอเราเรียงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้ทำการ อ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เปรี้ยวจะเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ไว้หลังสุดนะคะ อ่ะ นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ ให้ทำการคู่ดำทั้งหมดเลย คลิกซ้ายนะคะ คู่ดำทั้งหมดเลย พอมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ ให้เราให้มันจะขึ้นมาแบบนี้ เพื่อที่จะประหยัด คือเหตุผลที่ทำแบบนี้นะคะ หนึ่ง เราประหยัดเวลาที่จะมานั่งทำคลิกทีละอันให้มันหมุนทีละอันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้เป็น Word สองพันเจ็ด นะคะ Word สองพันสิบ หรือว่า เอ้ย PowerPoint อันนี้เป็น PowerPoint เออ PowerPoint สองพันเจ็ด นะ ถ้าเป็น สองพันสิบ หรือว่า สองพันสาม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำยังไง เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ตรงทิกตรงเนี้ย ตรงการเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะ ทิกตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกัน นะคะ อาจจะเหมือนเป็นบางตัว แต่ว่าแน่นอนว่าถ้ามีคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ จะไม่เหมือนกันแน่นอน นะคะ ภาพเคลื่อนไหว แล้วมาที่ภาพเคลื่อนไหวกำหนดเองตรงนี้นะคะ คลิกค่ะ เราจะได้หน้าต่างขึ้นมาทางขวามืออย่างนี้นะคะ หน้าต่างนี้แหละค่ะ เป็นตัวทำภาพเคลื่อนไหวนะคะ แบบกลไกแล้วก็แบบ ลูกกลมๆที่มันวิ่งอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ค่ะ มาค่ะ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะคะ เพิ่มลักษณะพิเศษค่ะ มาที่ตัวเน้นนะคะ จะเห็นนะคะว่ามันมีคำว่าปั่น อันแรกเลยให้เลือกปั่นค่ะ ถ้ามันไม่มีนะคะ ให้มาที่ลักษณะพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะเลย แต่ให้เราเลือกอันปั่นนะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ อ่ะเราตกลงเห็นไหมคะ มันปั่นเร็วมาก จากอันแรกมันปั่นไม่เร็ว และมันก็ปั่นได้นานมากๆด้วยนะคะ ให้เรามาที่นี่ก่อนนะคะ คือกับก่อนหน้านี้ค่ะ เพื่อที่จะว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวหนังสือหรือว่าอะไรอยู่ในภาพนิ่งอันนี้แล้วเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องไปเล่นหลังตัวนั้นนะคะ ให้มาที่ตัวนี้ก่อนเลย อ่ะ ทีนี้ก็มาความเราจะกำหนดความเร็วของการหมุนนะคะ ให้มาคลิกที่ตัวนี้ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็การกำหนดเวลาค่ะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ หน้าต่างแบบนี้ค่ะ เราก็ให้เราหน่วงเวลาถามว่าหน่วงเวลาไหมหน่วงเวลาคืออะไร หน่วงเวลาในตรงนี้นะคะ คือว่าเมื่อเราเปิดนำเสนอมันขึ้นมาเนี่ยปุ๊บมันจะวิ่งเลยหรือว่ามันจะรอระยะเวลาตามที่เรากำหนดค่ะเรากำหนดไว้สิบวิมันก็จะรอสิบวิเราถึงจะหมุน แต่ตรงนี้เราไม่ต้องกำหนดนะคะ เพื่อที่ให้มันหมุนตลอดเวลา ตัวนี้ค่ะความเร็ว <coughs> มาที่ความเร็วนะคะ ความเร็วเราใช้เวลาให้นานที่สุดก็ขอเลือกเป็นสิบนะคะสิบวินาทีนะคะ พิมพ์ไว้แค่สิบก็พอ ทำซ้ำมาดูกันที่ทำซ้ำค่ะ มันก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า สิบ จนกระทั่งคลิกครั้งต่อไปให้เราเลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะช้า มันก็จะหมุนแบบช้าๆ ช้าๆ อย่างนี้ค่ะ อ่ะ มันก็จะหมุนแบบช้าๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็จะได้แล้วค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ขึ้นวนแล้วอ้อลืมบอกไปค่ะว่าตรงนี้จากอันแรกที่เห็น เห็นไหมคะว่ามันมีบางส่วน บางบางอันที่ว่ามันหมุนกลับกัน เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกอันที่เราเลือกว่าจะให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ คลิกอันใดอันหนึ่งก็ได้ค่ะ อ่า สมมติคลิกเปรี้ยวคลิกอันใหญ่แล้วกัน อ่ะ ก็เลือกนะคะ มาที่ตรงนี้ค่ะ มันจะเขียนว่าจำนวน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา ให้เรามาเลือกหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ อ่า พอเราเลือกหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้ว อ่า เดี๋ยวลองดูหลายๆอันเนาะ อ่า ทำไมขึ้นไปหมุนทวนเข็มหมดเลย เดี๋ยวนะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้ขึ้นไปตัวนี้ก่อนละกัน อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้อยู่หน้าแรกใช่ปะ อ่ะ เปรี้ยวเลือกอันใหญ่นะคะ แล้วมาที่ หมุนทวนเข็มนาฬิกา เห็นไหม อ่ะ ทีนี้เรามาลองเล่นทั้งหมดเห็นไหมคะ ก็จะมีอันใหญ่อันเดียวที่มันหมุนทวนเข็มนาฬิกา ส่วนที่เหลือมันก็ไม่ได้หมุนทวนเข็มนาฬิกาถูกปะ เออ ถ้าเกิดเราอยากให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราก็เลือกเอาว่าเราอยากให้อันไหนหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ไปดีไซน์เอานะคะ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วกลไกหรือเฟืองนั่นเองนะคะ เรานำเฟืองหลายๆตัวมาทำเป็นกลไกได้เนาะ โดยใช้ PowerPoint นะคะ อ่ะ เดี๋ยว กลับ แล้วก็เราจะมาสอนอีกอันหนึ่งนะคะ คือตัวนี้ นี่เลย อันข้างล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาที่หน้านี้เลย นะคะ ค่ะ การทำตัวลูกวิ่งแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ได้ใช้เทคนิค จากโปรแกรมอื่นแน่นอนไม่ได้ใช้เลยนะใช้จาก PowerPoint อย่างเดียวเท่านั้น เป็น PowerPoint สองพันเจ็ด นะคะ ตัวตัวอื่นเปรี้ยวรับรอง เปรี้ยวคือไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า เพราะเปรี้ยวใช้ สองพันเจ็ด มาตลอดนะคะ